ล่าสุดคลังเผย 9 สถานะล่าสุดรับเงิน 5,000 ชัดเจนได้หรือไม่ได้ เรียกได้ว่ายังคงเป็นที่สงสัยสำหรับผู้ลงทะเบียน www เราไม่ทิ้งกัน .com ขอรับเงิน 5,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือนเพราะในขณะที่บางคนได้รับการตรวจสอบสถานะว่าผ่านเกณฑ์และได้รับเงินแล้ว แต่บางคนอาจจะติดขั้นอยู่ในบางขั้นตอน ซึ่งสถานะค้างว่าตรวจสอบอยู่นานหลายวันและบางคนได้รับสถานะว่าตกเกณฑ์ พร้อมยื่นอุทธรณ์สิทธิ์ทางออนไลน์ผ่านช่องทางยื่นทบทวนสิทธิ์ไปแล้ว แต่ยังไม่ทราบว่าความคืบหน้าที่จะได้สิทธิ์ดังกล่าวจะเป็นอย่างไร 1. อยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน ไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ ความหมายคือ ได้รับสิทธิ์รอการโอนเงิน 2. อยู่ระหว่างการตรวจสอบ ความหมายคืออยู่ในกระบวนการคัดกรอง 3. ไม่สามารถทำรายการต่อได้ ความหมายคือข้อมูลบัตรประชาชนไม่ถูกต้อง สามารถลงทะเบียนใหม่ได้ ซึ่งปิดลงทะเบียนวันที่ 22 เมษายน ปี 2563 เวลา 24 นาฬิกา 4. ท่านได้รับสิทธิ์มาตรการ 5,000 บาท ความหมายคือ ได้รับสิทธิ์ดังกล่าว โดยเงินจะโอนเข้าบัญชีตามที่ได้ลงทะเบียนไว้ 5. ท่านได้รับสิทธิ์ แต่เนื่องจากชื่อบัญชีไม่ตรงกับชื่อและนามสกุลที่ท่านได้ลงทะเบียน โปรดเปลี่ยนแปลงวิธี หรือข้อมูลการรับเงิน ความหมายคือได้รับสิทธิ์ แต่ให้เข้าไปเปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน ด้วยการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนผ่านโมบายแบงกิ้งหรือตู้ ATM 6. นำส่งข้อมูลเพิ่ม ความหมายคือ ต้องการสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ทำงานและอาชีพของผู้ลงทะเบียน 7. อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่ม ความหมายคือระบบกำลังตรวจสอบข้อมูลที่ผู้ลงทะเบียนได้นำส่งรายละเอียดเกี่ยวกับสถานที่ทำงานและอาชีพ 8. ไม่ได้รับสิทธิ์ พร้อมเหตุผล ความหมายคือไม่ได้รับสิทธิ์เพราะไม่ผ่านเกณฑ์ แต่สามารถยื่นอุทธรณ์ทางออนไลน์ ด้วยช่องทางยื่นทบทวนสิทธิ์ 9. อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่ขอทบทวนสิทธิ์ ความหมายคือระบบได้รับการขอยื่นทบทวนสิทธิ์จากคนที่ตกเกณฑ์และไม่เห็นด้วยกับการคัดกรองแล้ว หลังจากนี้จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปเพื่อตรวจสอบกรุณาเตรียมหลักฐานการประกอบอาชีพให้พร้อม 3 สถานะเราไม่ทิ้งกันใครมีสิทธิ์ได้เงิน 5,000 เช็คกันเลย จากกรณีที่มีการเปิดให้ลงทะเบียนเพื่อรับเงินโควิด-19 จำนวน 5,000 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือน ทว่ามีหลายคนที่ตกเกณฑ์เราไม่ทิ้งกัน จนต้องยื่นอุทธรณ์เมื่อวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมาล่าสุด วันที่ 22 เมษายน ปีพ.ศ. 2563 นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือสสค.ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง ไได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ ทั้งนี้การลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันมีทั้งสิ้นกว่า 28 ล้านราย แต่หากคนที่ลงทะเบียนซ้ำซ้อนออกจะเหลือ 23.5 ล้านราย และมีคนที่ผ่านฐานข้อมูลของ กรมการปกครอง 21.1 ล้านคน ไม่ผ่านฐานข้อมูล 1.8 ล้านคน อยู่ระหว่างการพิจารณา 600,000 คน ในจำนวน 21.1 ล้านคนสามารถแบ่งคนที่มีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาโควิด-19 ได้ดังต่อไปนี้ 1. กลุ่มสีเขียว 4.2 ล้านคน กลุ่มนี้คือกลุ่มคนที่ผ่านเกณฑ์และได้รับเงินไปแล้วกว่า 3.2 ล้านคน ตั้งแต่วันที่ 8 เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งกระทรวงการคลังจะมีการทยอยโอนเงินทุกวัน โดยคาดว่าอีก 1 ล้านคนจะได้รับเงินในสัปดาห์นี้ 2 กลุ่มสีเทา 6.3 ล้านคน คนกลุ่มนี้คือคนกลุ่มที่ทางกระทรวงการคลังขอข้อมูลเพิ่มเติมมี 4.4 ล้านคนที่เข้าไปกรอกข้อมูลแล้ว เหลืออีก 1.9 ล้านคนที่ยังไม่กรอกข้อมูล ซึ่งคนกลุ่มนี้อาจจะถูกปัดไปเป็นกลุ่มสีเขียว ผ่านเกณฑ์หรือกลุ่มสีแดงไม่ผ่านเกณฑ์ และหากท่านถูกปัดไปเป็นกลุ่มสีแดง ท่านจะสามารถขอทบทวนสิทธิ์ได้ ดังนั้นหากท่านยังไม่นำส่งข้อมูลเพิ่มเติม แนะนำให้รีบไปกรอกข้อมูลเพิ่มเติมโดยด่วน อย่างไรก็ตามการทบทวนสิทธินั้นอาจจะมีเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไปดูสถานที่ทำงานจริงของท่าน แนะนำให้ท่านเตรียมหลักฐานประกอบวิชาชีพไว้ให้พร้อม เราไม่ทิ้งกันกับสถานะอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทหรือไม่ จากกรณีที่คลังเปิดการลงทะเบียนเพื่อแจกเงินเยียวยา 5,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือน ให้กับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากเหตุการณ์ไวรัสโควิด-19 ระบาดหนักในการลงทะเบียน www เราไม่ทิ้งกัน .com เพียงเท่านั้น และถึงแม้มาตรการช่วยเหลือเงินเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 หรือเราไม่ทิ้งกัน ได้ปิดการลงทะเบียนไปเมื่อเที่ยงคืนวันที่ 22 เมษายน ปีพ.ศ. 2563 ที่ผ่านมา รวมยอดผู้ลงทะเบียนกว่า 28.8 ล้านราย ซึ่งระบบจะทำการคัดกรองผู้ที่ได้รับสิทธิ์ และทยอยจ่ายเงินตามลำดับต่อไป ทำให้เมนูการลงทะเบียนรับเงินเยียวยาจะขึ้นสถานะว่า ปิดรับลงทะเบียนแล้ว แต่ในรายการอื่นๆใน www เราไม่ทิ้งกัน .com ยังสามารถเข้าไปดำเนินการได้ เราไม่ทิ้งกัน ตรวจสอบสถานะ ยื่นทบทวนสิทธิ์ ยกเลิกการลงทะเบียน เปลี่ยนแปลงข้อมูลการรับเงิน และให้ข้อมูลเพิ่มเติมเฉพาะผู้ที่มีสถานะนำส่งข้อมูลเพิ่มเท่านั้น สำหรับผู้ที่ลงทะเบียน www เราไม่ทิ้งกัน .com และสถานะอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน ซึ่งเป็นอีกสถานะยอดนิยมของผู้ขอรับเงินเยียวยา 5,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือน กระทรวงการคลังได้แจ้งความหมายของสถานะอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน คือไม่สามารถยกเลิกการลงทะเบียนได้ว่าได้รับสิทธิ์รอการโอนเงิน ถ้าพบว่าบนเว็บไซต์อีเมลหรือ SMS ของคุณได้รับแจ้งว่าอยู่ระหว่างปรับปรุงสถานะการลงทะเบียนของท่าน คืออยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบสถานะผ่านแล้ว แต่ยังไม่ได้มีการโอนเงิน ซึ่งเมื่อโอนเงินแล้วจะขึ้นสถานะว่าผ่าน หรือท่านได้รับสิทธิ์มาตรการเยียวยาต่อไป ล่าสุดรอบโอนวันที่ 27 เมษายน ธนาคารไหนโอนช้าเช็คกันเลย สำหรับการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันรับเงินเยียวยา 5,000 บาท และช่วงหลายวันที่ผ่านมาคลังได้โอนเงินให้อย่างต่อเนื่อง เพราะมีผู้ผ่านเกณฑ์เพิ่มมากขึ้นกว่าวันแรกๆ ทั้งในส่วนของผู้ที่ทบทวนสิทธิ์และผู้ที่นำส่งข้อมูล รวมทั้งผู้ที่เปลี่ยนช่องทางการรับเงินอีกด้วย หลายคนที่ผ่านก็จะมีการมาแบ่งปันความคืบหน้ากันอยู่เรื่อยๆ พร้อมแนะนำสำหรับคนที่ติดปัญหาต่างๆในการลงทะเบียนหรือแม้แต่สถานะไหนต้องทำอย่างไรบ้าง โดยวันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมาผู้ทบทวนสิทธิ์ คลังโอนเงินให้ 200,000 ราย และผู้ผ่านเกณฑ์อีก 500,000 รายรวมเป็นวันนี้คลังโอนให้ไป 700,000 ราย และยินดีกับผู้ที่เงินเข้าและเป็นกำลังใจให้กับคนที่ยังไม่ได้รับเงินด้วยนะคะ ล่าสุดผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งได้โพสต์ข้อความเผยเวลาการโอนเงินเข้าของแต่ละธนาคารสำหรับผู้ที่ผ่านเกณฑ์แล้วรอรับเงิน ธนาคารไหนโอนไวที่สุดไปดูกันเลย ซึ่งเป็นข้อมูลที่ชาวโซเชียลเอามาแบ่งปันกันอาจจะมีคลาดเคลื่อนกันบ้าง โดยรายการโอนเงินมาตรการเยียวยารอบวันที่ 27-28 เมษายน สำหรับคนที่สถานะรอรับเงินเงินจะเริ่มต้นโอนรอบวันที่ 27 เป็นต้นไปนะคะ รายการโอนเงินโดยประมาณ กสิกรไทย ประมาณเวลา 1:12 น.ออมสินเวลา 1:50 น.ไทยพาณิชย์เวลา 2:21 น.กรุงไทยเวลา 3:20 น.กรุงเทพเวลา 3:30 น.ส่วนธนาคารจะช้าสุดไม่เกิน 5 นาฬิกานะคะ สำหรับ 2 สถานะนี้ถ้าใครขึ้นแบบนี้ วันจันทร์ที่ 27 เตรียมรับเงินเข้าบัญชีได้เลย เช็ควันด่วนคลังตอมเงินเยียวยา 5,000 บาท www เราไม่ทิ้งกัน .com รอบเดือนพฤษภาคมจะได้วันไหนกันแน่ สำนักงานเศรษฐกิจการคลังได้ตอบคำถามกรณีที่เงินเยียวยา 5,000 บาท www เราไม่ทิ้งกัน .com ในรอบเดือนพฤษภาคม ปีพ.ศ.
2563 จะเริ่มทำการโอนเข้าบัญชีเมื่อใด เผยของแต่ละคนจะได้ไม่พร้อมกัน จากกรณีที่มีการลงทะเบียนรับเงินเยียวยาโควิด-19 จำนวน 5,000 บาท ผ่านเว็บไซต์ www.ราไม่ทิ้งกัน.com ซึ่งก็จะมีประชาชนได้รับเงินรอบแรกในเดือนเมษายน ปี 2563 ไปแล้ว และได้มีการสอบถามเข้ามากันมาก ว่าเงินเยียวยาในเดือนพฤษภาคม ปี 2563 จะมีการเริ่มจ่ายในวันใดกันแน่ ล่าสุด คลังก็ได้มีการตอบคำถามดังกล่าวผ่านเฟซบุ๊กสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเปิดเผยว่า วันที่จะทำการโอนเงินเข้าบัญชีของประชาชน แต่ละคนจะไม่เหมือนกัน ผู้มีสิทธิ์จะได้รับเงินเยียวยาในรอบเดือนพฤษภาคมจะตรงวันกับวันที่ได้รับเมื่อเดือนเมษายน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าได้รับในวันที่ 8 เมษายน ก็จะได้รับวันที่ 8 พฤษภาคม ปี 2563 และวันที่ 8 มิถุนายน ปี 2563 สำหรับรอบ 2 และรอบ 3 ตามลำดับ ยกเว้นหากตรงกับวันหยุดราชการ หรือวันหยุดธนาคารจำเป็นต้องเลื่อนออกเป็นวันทำการถัดไป